เด็กๆ คะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องสิ่งไม่มีชีวิตกันนะคะ เรามาดูกันสิคะว่าสิ่งไม่มีชีวิตมีลักษณะอย่างไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ สิ่งไม่มีชีวิตมีลักษณะอย่างไร เรามาดูกันเลยค่ะ สิ่งไม่มีชีวิตไม่สามารถกินอาหารได้ สิ่งไม่มีชีวิตไม่สามารถหายใจได้ สิ่งไม่มีชีวิตไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ สิ่งไม่มีชีวิตไม่สามารถเจริญเติบโตได้ สิ่งไม่มีชีวิตไม่สามารถมีลูกหลานได้ สิ่งไม่มีชีวิตมีสองประเภทคือ สิ่งไม่มีชีวิตที่คนสร้างขึ้น และสิ่งไม่มีชีวิตที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เรามาดูกันนะคะว่าทั้งสองประเภทมีอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะเด็กๆ สิ่งไม่มีชีวิตที่คนสร้างขึ้นมีดังต่อไปนี้ค่ะ เครื่องบิน เรือ รถยนต์ จักรยาน พัดลม เด็กๆ คะ เรามาดูกันว่าสิ่งไม่มีชีวิตที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติมีอะไรบ้าง มาดูกันค่ะ พระอาทิตย์ ภูเขา ก้อนหิน ดิน เด็กๆ คะ เด็กๆ ได้ทราบกันแล้วนะคะว่า ลักษณะของสิ่งไม่มีชีวิตมีอะไรบ้าง และเรายังได้รู้อีกว่า สิ่งไม่มีชีวิตมีสองประเภทคือ สิ่งไม่มีชีวิตที่คนสร้างขึ้น และสิ่งไม่มีชีวิตที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เด็กๆ สามารถแยกประเภทได้หรือยังคะ เด็กๆ ลองสังเกตดูนะคะ แล้วเรามาทำแบบฝึกหัดกันค่ะ